มีตี้มานะ
มีนะมีนะ
น่าจะที่นนนท์พี่ตัว เอ็ม โฟร์ อะ
ไม่รู้
อืม
รู้ว่ามีตี้มา
เฮ้ยเขาจับหลังผมแล้วเขาจับหลังผมแล้ว เขาจับหลังผมแน่นอนเขาจับหลังผมแน่นอน หลังผมต้องต้องผมแม่งเลยผมผม
เอาไปไหนวะ ไปไหนแล้ว
อยู่ข้างบนตัวหนึ่งข้างบนของพี่นี่เอ่ออันนี้นี่เขา
Enemy eliminated.
เออยิงไว้พี่ยิงไว้
ตัวหนึ่ง
ขอยิงไว้
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เพราะว่า
ผมมาตัวหนึ่ง ไม่ใช่ไหม อ้าวตัวพี่มอส
จุงจุง
ผมพี่สองตัวสองตัว
เอามอสมอสมอส เอา
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
ตัวพี่
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วมาค้างตอนนี้ออกมาละ
Exploration.
ขึ้นมากระตุกอะไรตอนนี้
เอา
ล่างแยกล่างแยกตัวหนึ่ง
โอ้ยปิงปิงมาขึ้นอะไรตอนนี้วะเนี่ย
ไอ้
ปิงมันขึ้นอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้ยแม่งเอ้ย
แล้วไปแล้วไปแล้วกำลังไป
แล้วปิงมาขึ้นอะไรตอนนี้วะเนี่ย
ขึ้นไปข้างบนแล้วโดดลงไปข้างล่างแล้ว
เจ็บแล้วตอนนี้เจ็บแล้ว
Get the dog tag.
หมดไหม
หน้าผม หมด
อ๋อกู
ไม่ดีนะเมื่อกี้ มันค้างแล้วมันกลับมา
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
ของผมปิงแม่งขึ้นเลยแม่ง
คนเราชอบมีปัญหาตอนเจอคน ไม่ได้กับพี่มอสพี่พี่มอส
กอดข้างตัวนึง เอาเอาค้างค้าง
Airdrop.
The airdrop is coming.
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองไหม
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้มันเหมือนแบบมันจะค้างมันจะค้าง เฮ้ย
The airdrop is coming.
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกรัง
โดดมา อยู่ข้างล่างวิ่งข้างล่างตัวหนึ่ง
อ้าวคน
โอ้ยทุกคนไอ้เหี้ย หายแล้วมีสองเหรอวะเนี่ยอ๋อมันนั่งอยู่บนรถผมมองไม่เห็น คิดว่ามีไอตัวแดงตัวเดียวไอตัวไอแดงอ่ะ <laughs> ไม่เห็นรถ
Get the dog tag.
โอ้ยชีวิต ผมเห็นไอ้ตัวหมูแดงตัวเดียวนี่นี่แหละเนี่ยตัวนั้นแหละ
จอดเขาจอด เอา
ไม่เห็นแม่งแม่งเสือกนั่งอยู่บนรถ
Dog tags have been scanned successfully.
อาสมศรีโดน
อยู่ไหนมอส
อยู่ในบ้านพี่อยู่ในบ้านอีกตัวหนึ่งชุดเขียว
Exploration begins.
ผมหนึ่ง
ออกไปแล้วพี่ออกไปแล้วเจ็บแล้ว
หมดหมด
เรียบร้อย
กินแล้วเนี่ย
โปเปล่าโปเปล่าทำไมรู้ดีจังเลยเนี่ยโปเปล่า
สเกลก่อนไง <laughs> ลงไปสเกลก่อนไง
โทษโทษพี่ มอโทษ
Skill chip ready for upgrade. Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
มีเปิร์สอง
คนขับรถมา
Airdrop has been delivered.
จอดนะ
ตรงไหนพี่
หมูเด้ง
เอา
ที่โหลดที่โหลด อยู่ที่โหลดอยู่หลังโหลด ที่ยิงลงไปแล้ว
Airdrop there. Enemy eliminated.
ขับรถโฮไบค์มาจอดด้วยนะ แล้วจอดหลังรถบรรทุกนี่ด้วยนะ
โอ้ของเพียบเลย
Exploration begins.
หมูเด้งหมูเด้ง เสียงอยู่ตรงนี้
เสียงบัตเตอร์ไฟอยู่นี่ทิศร้อยหกสิบ
อยู่ในอยู่ในอ่าอยู่ในนิวเคลียร์
โอเคใช่
อยู่ตรงแถวๆเนี้ย
เก็บ
นี่นี่นี่อยู่หน้าพี่
เสียงแถวนี้แหละ
โอ้ยจะตก
Exploration.
สองตัว
ในตึกข้างบนพี่ ลอย
หวยตัวนึง
ฉันลอยนะเขารอเขารอเขารอ เขารออยู่ข้างบนนี่
Enemy is near.
เดี๋ยวลูบู
ผมเห็นเขายิงกันแถวๆนี้ไปไหนละ
Down to the last five teams.
มีแฮกไม่เจอแล้วพี่
อืมเสียทนาย
นี่นี่อ๋ออยู่บนแท้งอยู่บนอยู่
บนแท้งอยู่บนแท้ง
บน บนพรมอ่ะ
เรียบร้อย
ตายตาย
Exploration begins.
พอมา
พอไปนะพี่
พอมา
พอเขาโดดนะเขาโดดนะ
โดดตามโดดตามมานะ
พอเขาโดดมา
เขาโดดพี่
โดดตามมานะ
ชาร์จเลยนะ
จ่าพี่จ่า
จ่า
สูงหน้าอีกนะ
แฮกอยู่พี่แฮกอยู่
มาสองตัวแล้ว
เฮ้ยฮอฮอไม่ระเบิดโอ้โห โดนอะไรอ่ะโดนข้างหลังโดนข้างหลัง
เฮ้ยข้างหลังยิงข้างหลังยิง
เอ้า โดนข้างหลังพี่
Your teammate has been killed.
ข้าง หลังยิง
Get the dog tags and help them return to the battle. Get the dog tags.
เก็บก่อน
สองกระบอกเลยนะพี่สไนอ่ะ
ข้างหน้าผมมาตัวหนึ่งแล้ว
นึงนึง ข้างล่างข้างล่างพี่มาแล้วข้างล่าง
มาอีกตัวพี่ข้างล่างอีกตัวนึงสองตัวพี่สองตัว
เยอะเยอะเยอะ ผมมองไม่เห็นเขาเลย
Exploration begins. Device hacked.
ระวังระเบิดระวังแฮกแล้วแฮกแล้วพี่ แฮกแล้วแฮกแล้วเข้าเลย
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle.
อย่า พึ่งนะพี่
เขาหนี
Drop is coming.
ล้มล้มล้ม หมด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 
โดนจากไหนยิงอ่ะข้างหลังเหรอ เขาอยู่ตรงสลิง ตรงสลิง
Chip terminal is almost ready.
มีทนายส่องไหม
ไม่มีเลยพี่ ป้อมนะพี่เขาตั้งป้อมทิ้งไว้นะพี่
ข้ามไปแล้ว
ป้อมพังละ
เตยเตยอย่าไปวางไว้ตรงนั้น
The safe zone is collapsing. Down to the last five teams.
Airdrop is coming.
นู่นอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
Character
ไปแล้วอันตราย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างหน้าข้างนอกมีตัวหนึ่ง
ล่างนี้
มีหมาไล่กัดผมเงี้ย มีมีตัวอยู่ตรงผมเต็มเลย
โอ้โหสองสามตัวสี่ตัวตรงนี้เลยข้างนอกเนี่ยสามตัวสี่ตัวเลยเจ็บแล้ว พุ่มไม้ วิ่งเข้ามาในบ้านตัว
กระตุกมากอะของผมอะ
แต่มีตัวแทน
Your teammate has been killed.
โอ้ยังไม่ทันง้าง
ระวังพี่ก๊อฟ ข้างหลังพี่
Teammate has been killed.
เก็บไปสามแล้ว ใช่แล้ว เพื่อนไม่มี